ฮวงจุ้ยหน้าบ้านจัดอย่างไรเปิดทรัพย์รับโชค ท่านผู้ฟังคะ หน้าบ้านของเราเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เจ้าของบ้านหลายๆคนให้ความสำคัญ เพราะหากจะเปรียบบ้านของคนแล้ว บริเวณหน้าบ้านก็เปรียบเสมือนใบหน้า ที่หากว่าใบหน้าสวยงาม สดใส อิ่มเอิบ เป็นที่ประทับใจต่อผู้ที่พบเห็นก็ย่อมดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาค่ะ ไม่แตกต่างจากฮวงจุ้ยสวนหน้าบ้านหรือทางเข้าบ้าน ที่หากว่าจัดให้สวยงามร่มรื่น สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ย่อมเป็นที่มาของพลังมงคลไม่ต่างกัน และวันนี้เราขอแนะนำเทคนิคการจัดสวนหน้าบ้านตามฮวงจุ้ย รวมถึงจุดอื่นๆ ที่จะช่วยเสริมให้ฮวงจุ้ยหน้าบ้านของคุณ ถูกต้องตามหลักพร้อมรับทรัพย์รับโชคกันค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 การมีแหล่งน้ำกลางบ้าน ที่บ้านของคุณมีแหล่งน้ำอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของบ้านหรือไม่คะ เช่น ห้องน้ำ ตู้ปลา อ่างน้ำพุ บ่อน้ำ ถ้าตั้งอยู่บริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถือว่าไม่ดีมากๆค่ะ เพราะความชื้นที่สะสมจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและโชคลาภของคุณ ทำให้มีเหตุที่จะต้องเสียเงินอยู่บ่อยๆค่ะ วิธีแก้ไข ถ้าเป็นสิ่งของที่สามารถทำการเคลื่อนย้ายได้ ก็ให้เคลื่อนย้ายออกไปจากบริเวณจุดศูนย์กลางของบ้าน ถ้าเป็นห้องน้ำ ให้นำม่านหรือมู่ลี่ติดหน้าประตูห้องน้ำ ปิดฝาชักโครก ปิดประตูห้องน้ำตลอดเวลา และแนะนำให้นำกระถางต้นไม้ ประเภทไม้ใบไปตั้งไว้ในห้องน้ำ ให้ตักเกลือ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้ด้านข้างของชักโครก เพื่อดูดกลิ่นและดูดความชื้นค่ะ 2. ตั้งหิ้งบูชาเหนือขอบประตู ตำแหน่งที่เหมาะสมกับการตั้งหิ้งบูชาพระ คือบริเวณที่ค่อนข้างเงียบสงบ และต้องตั้งในที่ที่มีผนังทึบตัน หรือให้หลังหิ้งพระมีที่พิงอันมั่นคงแน่นหนาค่ะ การตั้งหิ้งบูชาไว้เหนือขอบประตู ถือว่าเป็นจุดที่เสีย เพราะบริเวณนั้นมีคนเดินผ่านไปมา มีพลังงานการเคลื่อนไหว จะส่งผลเสียต่อพลังศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ผู้อยู่อาศัยมีแต่ความเสื่อมถอยมากกว่าความเจริญค่ะ วิธีแก้ไข ควรย้ายมุมจัดตั้งหิ้งบูชาไปไว้ผนังด้านอื่น และควรให้หิ้งพระหันหน้าไปทางประตูหน้าบ้านจึงจะมีผลดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำมาค้าขายค่ะ 3. เตียงอยู่ใต้คานค่ะ ไม่ควรวางเตียงไว้ใต้คาน เพราะถือว่าเป็นจุดที่ไม่ดี พลังกดทับจากคานจะมีผลต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย อาจปวดศีรษะและแน่นหน้าอกได้ง่าย คู่สมรสมักเกิดความไม่ลงรอยกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา และจะมีผลมากที่สุดหากคานมีขนาดใหญ่ค่ะ วิธีแก้ไข ควรย้ายเตียงไปอยู่ในตำแหน่งอื่นให้พ้นจากคานนั้น หากไม่สามารถทำได้ให้ตีฝ้าปิดคานนั้นเสีย ใช้ผ้าผืนใหญ่ ขนาดเท่ากับความกว้างของเตียง ปิดเหนือเตียง เพื่อไม่ให้เห็นคานนั้น และเป็นการกระจายพลังงานที่กดทับของคานให้ลดน้อยลงค่ะ 4. เสาไฟฟ้าตั้งอยู่หน้าบ้าน หากว่ามีเสาไฟฟ้าตั้งอยู่ตรงหน้าบ้านพอดี ถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยดีนัก ทำให้บ้านของคุณขาดพลังความสมดุล มีผลให้สภาพจิตใจไม่ปกติ โมโห หงุดหงิดง่าย และมักออกอาการเกรี้ยวกราดอยู่เสมอค่ะ ทำให้ขาดโชคลาภวาสนา วิธีแก้ไขให้หาลูกแก้วคริสตัลหรือโมบายมาแขวนหน้าประตูบ้าน เพื่อช่วยสะท้อนและกระจายสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากบ้านไป ไม่ควรนอนในห้องนอนที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า ปลูกต้นไม้ให้สูงบังเสาไฟฟ้า ติดธงชาติให้โบกสะบัด พัดพลังงานให้กระจาย 5. หันหัวเตียงติดกับห้องน้ำ การตั้งหัวเตียงไปชิดกับผนังห้องน้ำถือว่าไม่ดีอย่างยิ่งค่ะ และถ้าจุดที่ตั้งของชักโครกตรงกับหัวเตียงด้วยแล้ว ยิ่งไม่ดีอย่างมาก เพราะจะทำให้ผู้อาศัยมีอารมณ์ที่แปรปรวนง่าย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถ้าห้องน้ำไม่มีแดดส่งถึง จะทำให้เป็นโรคภูมิแพ้ หอบหืด โชคลาภก็จะพลอยหดหายไปด้วยค่ะ วิธีแก้ไข ควรย้ายหัวเตียงหันไปทางอื่น หากไม่สามารถหันหัวเตียงได้ ให้ทำฉากกั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้เตียงอยู่ห่างจากผนัง และไม่ให้ได้ยินเสียงห้องน้ำ รวมทั้งป้องกันความชื้นที่ส่งมายังศีรษะเวลานอนด้วยค่ะ 6. ตั้งโต๊ะทำงานหันหลังให้ประตู หากใช้ทาวน์เฮาส์ตึกแถว หรือคอนโดทำเป็นสำนักงาน การจัดวางโต๊ะที่ทำงาน อย่าตั้งโต๊ะทำงาน โดยที่เมื่อนั่งทำงานแล้ว หันหลังให้กับประตู เพราะจะทำให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ วิธีแก้ไข ควรย้ายมุมโต๊ะใหม่ หรือหากระจกมาติดไว้ข้างหน้า ให้ส่องไปทางด้านหลัง ให้เห็นประตูเปิดปิดได้ หากเป็นไปได้ ควรย้ายโต๊ะทำงาน ให้อยู่ในลักษณะหันข้าง หรือหันหน้าให้เห็นประตูจะดีกว่าค่ะ 7. กระจกร้าว ลองตรวจสอบภายในบ้านของท่านดูว่า มีกระจกบานใดมีรอยร้าว รอยแตก รอยบิ่นหรือไม่ เพราะกระจกดังกล่าวถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีนัก เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้านมีแต่ความร้าวฉาน ไม่รักใคร่ปรองดองกัน เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ บ้านไหนที่มีการทะเลาะกัน โชคลาภ การเงินจะหนีหายไปหมด วิธีแก้ไข ควรเปลี่ยนกระจกที่มีรอยร้าว ให้เอาไปทิ้ง ผนังปูนที่มีรอยร้าว ก็ควรซ่อมแซมให้เรียบร้อย เรียบเนียนด้วยเช่นกันค่ะ 8. สระน้ำหลังบ้าน สระน้ำควรอยู่หน้าบ้าน หรืออยู่ด้านขวาของบ้านค่ะ เมื่อมองจากถนนไปยังตัวบ้าน ซึ่งเป็นตำแหน่งมังกรที่ควรกระตุ้นให้มีน้ำหรือมีการเคลื่อนไหว จะนำพาโชคลาภมาให้ผู้อยู่อาศัย แต่หากมีสระน้ำแม่น้ำทะเลสาบอยู่ด้านหลังบ้าน จะทำให้มีเรื่องที่เสียเงินอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้น รีสอร์ทหรือโรงแรมไม่มีผลกระทบด้านนี้ เพราะเราไปเที่ยวไม่นาน และพร้อมที่จะจ่ายเงินอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ประจำก็ควรรีบแก้ไข วิธีแก้ไข ถมสระน้ำให้เรียบร้อย ปรับพื้นที่ให้เรียบหรือเนินดิน หากไม่สามารถถมได้ ให้ทำกำแพงปูน หรือกำแพงไม้ หรือกำแพงต้นไม้ ที่สูงกว่าศีรษะของเจ้าของบ้าน กั้นระหว่างสระน้ำกับตัวบ้านค่ะ ท่านผู้ฟังคะ แล้วจะจัดบ้านอย่างไร ให้ร่ำรวย มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ มาติดตามรับฟังค่ะ ใครๆก็อยากจะร่ำรวย มีเงินทองใช้กันทั้งนั้น ดังนั้นทุกคนจึงต้องขยันทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน แต่รู้หรือไม่ว่าการอยู่บ้านที่มีลักษณะตามฮวงจุ้ยก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการเงินของผู้อยู่อาศัยด้วยเช่นกันค่ะ และวันนี้เราขอแนะนำดังนี้ค่ะ 1. คือสระน้ำหรือบ่อน้ำเสริมความร่มเย็น บ้านเดี่ยวที่มีสระน้ำหรือบ่อน้ำบริเวณหน้าบ้าน ถือว่าเป็นทำเลที่ดี หากบ้านไหนไม่มี ก็แนะนำให้ตกแต่งบ้านด้วยน้ำพุหรือน้ำตก ให้มีความเคลื่อนไหวของสายน้ำ เพราะสายน้ำนอกจากจะช่วยให้ความร่มเย็น ความร่มรื่นให้กับบ้าน และช่วยให้เรารู้สึกสบาย เวลาที่เรามองแล้ว ยังถือว่าเสริมในเรื่องของความร่ำรวยตามหลักฮวงจุ้ย เพราะเชื่อกันว่าสายน้ำจะนำพาโชคลาภวาสนา ความมั่งคั่ง มั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้อาศัยค่ะ 2. ประตูหน้าบ้านเรียกทรัพย์ ประตูหน้าบ้านนับว่าเป็นต้นทางของความร่ำรวย เพราะฉะนั้นประตูต้องเปิดปิดได้อย่างสะดวก ดูแลให้สวยงามไม่ทรุดโทรม และควรอยู่ด้านซ้ายมือของบ้าน จะช่วยส่งเสริมโชคลาภและเรียกเงินทองเข้ามาอย่างสม่ำเสมอค่ะ 3. ต้นไม้เสริมความรุ่งเรือง บ้านที่มีต้นไม้ให้ความร่มเย็นรอบๆบริเวณบ้าน ถือเป็นบ้านที่มีลักษณะดี เพราะต้นไม้มีอิทธิพลต่อฮวงจุ้ยของบ้านด้วย และถ้าศึกษาเรื่องสี สีเขียว นับว่าเป็นสีที่ส่งเสริมในเรื่องของความเจริญงอกงาม ดังนั้นบ้านที่มีต้นไม้รอบๆ ก็จะได้รับอิทธิพล ส่งเสริมให้ความเจริญรุ่งเรือง และต้องหมั่นดูแล ตัดแต่งต้นไม้ให้สวยงาม อย่าให้เหี่ยวเฉา เพราะจะทำให้โชคลาภเสื่อมถอย ทั้งนี้ไม่ควรปลูกต้นไม้ไว้กลางบ้าน เพราะจะทำให้เกิดปัญหาทางด้านการเงินค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย บ้านจะดีเริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ